ถวายพระองค์พระไตรทั้งแท่ง ทั้งแท่งคือที่บกครบกันกับสี่ครบเชื่อพาใจครบกันพอดีเลยเนาะ อันนี้ก็ขอเชิญผู้ใหญ่บ้านมาพบปะกับญาติโยมทั้งสามท่านเลย เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่เลย หลังจากผู้ใหญ่บ้านเป็นป่าใสหลาจะไปเข้าไปไหว้พระรับศีลถวายกฐินเนาะ ขอเจริญพรพ่อผู้ใหญ่บ้านทั้งสามผู้ใหญ่บ้านเลยด้านหน้าซึ่งเป็นผู้นำ งานนี้เกิดได้ก็เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำ ถ้าว่าผู้ใหญ่บ้านบ่ มีผู้นำแทนคารวะงานเขาก็เกิดบ่ได้ ฉะนั้นก็ขอเชิญผู้ใหญ่บ้านทั้งสามผู้ใหญ่บ้าน มาไปละพอกำนันเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน เป็นเกียรติในงานขอเชิญพ่อกำนัน
ขอ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกพื้นที่นะครับ ผมในนามตัวแทนของ ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่บ้านวันนี้ท่านติดประชุมนะครับก็ อาจจะเป็นสุดพิเศษนะครับเพราะทางผู้ช่วยก็ ไม่กล้าเข้ามาใกล้แยงๆก็ขอมอบหมายให้กำนันเก่าแล้วกันเนาะก็ขอทำตัวแทนว่าวันนี้ โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกปลาบปลื้ม ตื้นตันใจในเรื่องของ กำลังศรัทธาญาติโยมจากทั้งสามหมู่บ้านแล้วก็หลายท่านที่เป็นแขก ผู้มีเกียรติที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วม เนื่องในการทอดกฐินสามัคคีของวัดทรงศิริพัฒนาราม ก็ขอ ต้อนรับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญ ในส่วนกุศลของทุกท่านนะครับหากการต้อนรับขาดตกบกพร่องอะไรในส่วนของทางวัดเองหรือทางหมู่บ้าน ก็ต้องขอกราบประทานอภัยทางแขกคณะเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะครับก็คงจะ ไม่ขออนุญาตในส่วนที่จะพูดด้วยในส่วนอื่นนะครับก็คงจะเข้าสู่พิธีการนะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตั
สาธุอมะสันเต
ง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันตี สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ต่อไปก็จะได้ประกาศอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จับผ้าไตร จับผ้าไตรจับผ้าไตร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง
จับเงินเจ้าของได้
วัตเมธานัง มรณกาเร อสัมมุลโห ศีลทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อายุงเทติ วันนังเทติ สุขังเทติ ปรังเทติ อนาคเตกาเร นิพพานปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีให้ทาน การให้ของ มีปัจจัยไทยธรรมเป็นต้น แห่งกิเลสเครื่องดองสันดาน อาสระอวไขย และผลทานส่วนนี้ ส่งให้ถึงญาติของข้าพเจ้า อิมังพันเต สัปปริวรัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมังสัปปริวรัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจะ อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัทรตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้ากฐิน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ท่านรับแล้วจงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ ญาติโยมจะขอถวายเด้อเดี๋ยวพระอุปโลกก่อน หลังจากอุปโลกแล้วจะถวายผ้าไตรก่อน หลังจากถวายผ้าไตรเรียบร้อยแล้วจะขอถวายปัจจัยที่หลังนะ พระโชคเป็นผ้าป่า100 กองเนาะ100 กองเป็น100 กองเป็นปัจจัย50,000 บาท ผ้าไตรอีก15 ไตร ผ้าไตรอีก17 ไตรเพื่อถวายทุกลูกเลยที่อยู่ในวัดเราเนาะขอเชิญ เจนุชกับคำภาถวายเลยนะพร้อมทั้งบริวาร ถวายเลยแล้วก็ แม่นุชมาจากบ้านเผือแล้วก็แม่ ก็ แม่สวีนะครับถวายพร้อมกันเลยนะยื่นต่อกันได้ครับ จะถวายแล้วหนึ่งสองสามเจนุชถวายเลยนะ ต้นเงินมาถวายพร้อมนะเจนุชนะต้นเงินเจนุชวันนี้นะ แล้วก็มาถวายเลย อันนี้เลย ปัจจัยถวายพระได้ว่า พอสองพระนะปัจจัย ยกมาตั้งนี้นะ อาจารย์โยมสาธุพร้อมกัน50,000 บาทสาธุ บริวารเป็นกระถวายได้ไม่นั่งปั้นผือแล้วก็ มิสวีกระถวายพร้อมกันได้อาโยมแอคช่วยบริการเนี่ยนะเอาต้นยักษ์ตั้งนี้นะครับผ่านตั้งไว้ฐานนี้นะต้นยักษ์ตั้งไว้ฐานนี้ อันนี้เป็นปัจจัยของอาจารย์พิบูลเนาะ วันนี้ญาติโยมได้ วันนี้พ่อกู้เสี่ยวเข่งมาตั้งวันนี้ได้ เปียกเอาเข่งมาตั้งเป็นมันเป็นม่อนเป็นกล คือเห็ดอย่างมันจะหมาน จะโศกจะหมานล่างเขาเป็นเข่งเป็นเสา มันเป็นกลเป็นม่อนอย่างนึงเห็ดไห้วัดเฮาเป็นกลเป็นม่อน เฮ็ดอย่างกะโอ้ขอบใจหลายๆได้ ขอบใจหลายๆก็แล้วกัน แล้วก็ เยี่ยมมาจากบึงกาฬเพิ่นกะซอย20กล่องกับ10,000 บาท น้อยน้อยน้ำไปซะน้อยน้อยเนาะ ที่มาลงทะเบียนเมื่อวานนี่จะกล่องเนาะเมื่อวานนี่10 กล่องนะ วันนี้มาสองแถวก็ได้ได้ญาติโยมได้ก็จะเต็มเข่งแล้วเนาะ เส้นเข่งนั่นก็ได้เข่งนี้ก็ได้ หาพันมากันเลยนะเขียนหน้าซ่องมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เป็นหน้าซ่อง อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสุขคนสุขคนได้ ตอนนี้ก็ ญาติโยมก็จะเฝ้าครับได้ถ่ายพรก่อน คณะสรศรีนักฟ้อนกาจะเฝ้ากลับแยกกันน้ำกันสะก่อนนะ คณะฟ้อนบ้านเฮากา ฟ้อนตอนนี้อีกรอบนึงได้ช่วงนี้ได้ เครื่องเสียงอยู่กับฟ้อนฉลองในตอนนี้ว่างๆขอเชิญฟ้อนได้เด้อ ฟ้อนจักจกได้เด้อหน้าศาลาได้เครื่องเสียงเหนือยอด
ฮัลโหลจ้า ขออนุญาตนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ทันแล้วนะคะอย่าเฝ้าล่างออกมา อย่าเฝ้าค่ะรับพรก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเมื่อ ถ้ารับพรต่อยอด